สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอดูแองเจล่า เปิดไพ่เปิดดวง by แองเจล่า หมอดูเมืองตรังค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดดวงให้กับเพื่อนในราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะดูดวงให้ละเอียด สามารถติดต่อเข้ามาทาง Facebook Angela Barbie ID Line Angela Barbie ตัวพิมพ์เล็กติดกันนะคะ และก็ทางช่องทาง YouTube Angela 6565 WorldClass ค่ะ อย่าลืมทางโทรศัพท์ด้วยนะคะ 0825587871 ค่ะ วันนี้หมอดูแองเจล่าก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดไพ่ให้กับคนที่เกิดในราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 64 ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนๆที่เกิดในราศีกรกฎใบแรกก็คือ แทนตัวของคุณเองนะคะ ได้เป็นใบนางสีดาดำเนินไพรค่ะ หรือ One of Cups ความหมายของใบนี้นะคะ หมายถึงคุณได้เริ่มต้นรักใหม่ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต ได้พบรักใหม่ ได้มีชีวิตที่สดใส อาจจะหมายถึงการได้บ้านใหม่ มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ มีเกณฑ์ได้รถใหม่ หรืออาจจะได้พบคนรักคนที่ถูกใจจริงๆนะคะ หากมีเรื่องของการเสี่ยงโชคก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ ได้เป็นใบสามเหรียญค่ะ สามเหรียญก็คือเงินที่ได้เข้ามาแบบฟุกๆ โดยไม่ต้องลงทุนค่ะ อาจจะได้จากคนเอามาให้หรือได้เงินจากการหยิบยืม หรือได้เงินจากการเล่นแชร์ หรือได้เงินจากการถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ก็ได้มาแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องเหนื่อยยากอะไรมากมายค่ะ คุณอาจจะถูกหวยได้รางวัล เงินก็ประมาณ 4-6 หมื่นบาทค่ะ ในตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งการงานของคนที่เกิดในราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 64 นะคะ ได้เป็นใบ Five of Cups ค่ะ ความหมายใบนี้ในเรื่องการงานก็แปลว่าอาจจะมีความผิดหวังในเรื่องการงาน มีความโศกเศร้าเสียใจ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ ถ้าแปลความหมายถึงเรื่องความรักใบนี้ก็คือผิดหวังในความรักค่ะ อกหัก คำว่าอกหักนี้หมายถึง คุณอาจจะอกหักโดยที่คุณแอบไปคบใครหรือแอบไปชอบใคร โดยที่คนอื่นเขาไม่รู้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าอกหักนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีคนสองคนค่ะ เป็นแค่ความรู้สึกที่เราเป็นค่ะ ในตำแหน่งของการเงินนะคะ ได้เป็นใบสุครีพถอนต้นรังหรือใบ Five of Swords ค่ะ ความหมายของใบนี้หมายความว่า อาจจะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่คุณจะได้ กระทำแล้วก็ได้รับมอบหมายให้คุณได้ทำหรือมีความรับผิดชอบในหลายๆสิ่ง แต่ทุกสิ่งที่คุณทำในช่วงนี้ แม้คุณจะทุ่มเทมากมายขนาดไหน มากมายเพียงใด พยายามขนาดไหน ผลตอบรับของคุณออกมา เต็มที่ขนาดไหน แต่ สุดท้ายแล้วคุณก็จะไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เหมือนกับว่า คุณล้มเหลวกับสิ่งนั้น ทุกอย่างมันไม่สมบูรณ์ แม้คุณจะพยายามขนาดไหนก็ตาม ทุกอย่างก็ยังไม่สำเร็จตามที่คุณพึงพอใจค่ะ ถ้าเปรียบดั่งการเงินก็แปลว่าช่วงนี้ แม้ว่าคุณจะทำงานหลายทาง มีรายได้เข้ามาหลายทางพร้อมกันนะคะ แต่เงินคุณก็จะยังไม่เหลือค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของความรักค่ะ ได้เป็นใบ Queen of Wands ค่ะ หรือเป็นใบพระแม่ลักษมีนะคะ ใบนี้หมายถึง ความรักของคุณจะได้เจอกับผู้หญิงที่เก่งในการทำงานค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีการใช้คำพูด เป็นคนเก่งในการเจรจาต่อรองทางการค้าและธุรกิจค่ะ ที่สำคัญนะคะ เธอเป็นคนที่มีสังคมแล้วก็ คนรู้จักเธอเยอะ สังคมยอมรับในความสามารถของเธอค่ะ หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าตัวคุณเองตอนนี้อาจจะโฟกัสชีวิตของคุณไปในเรื่องของการงานค่ะ ทำแต่งานและงานของคุณที่เป็นงานที่ใช้คำพูด หรือวาทศิลป์ในการพูด การเจรจาต่อรองทางการค้าและการเงิน จะเป็นผลดีให้กับชีวิตของคุณมากค่ะถ้าคุณโฟกัสชีวิตไปแต่เรื่องการงานคุณก็จะประสบความสำเร็จ และก็มีความสุขมากกับการทำงานค่ะ ในใบต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของสุขภาพค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดในราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม ได้เป็นใบ The High Priestess หรือเป็นใบราชินีพระจันทร์นะคะ สุขภาพช่วงนี้ของคุณอาจจะมีภาวะบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งลี้ลับหรือสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับคุณไสยหรือมีอะไรบางอย่างที่มาปิดบังซ่อนเร้น หรือเป็นความลับ ไม่สามารถที่จะมองเห็นคุณก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีสุขภาพที่รวนๆช่วงนี้ เป็นผลมาจากสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นตัวมาเข้าเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็หมั่นสวดมนต์ภาวนารักษาศีลนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขค่ะ สุขภาพก็จะได้แข็งแรงด้วยนะคะ เพราะพลังจิตที่เข้มแข็งสามารถฟื้นฟูสภาพกายของเราให้กลับมาดีดั่งเดิมได้ค่ะ ในตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งของศัตรูนะคะ ได้เป็นใบ Nine of Cups ค่ะ หมายความว่ามีปัญหาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเจ้าที่ เรื่องอุปสรรคบางอย่างในครอบครัว ปัญหาภายในครอบครัว ภายในบ้าน ภายในร้าน ภายในองค์กร หรือภายในตัวของคุณเอง มันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อจะได้ผ่านพ้นจากอุปสรรคต่างๆได้ค่ะ อีกความหมายก็คือ หมายถึงศัตรูของคุณเป็นคนที่เป็นม่ายนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายอะไรต่างๆ ก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งคนรอบข้างเพื่อนฝูงญาติสนิท หรือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ได้เป็นใบ The Devil ค่ะ ใบปีศาจ สิ่งต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนรอบข้างของคุณช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์โกรธเกรี้ยว ภาวะทางอารมณ์ไม่คงที่ค่ะ รักโลภโกรธหลงโมหะโทสะ หรือความโลภเกิดขึ้นในจิตใจนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็มีอิทธิพลกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจริงๆค่ะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 64 นะคะ ก็คือความปรารถนาของคุณค่ะ ได้เป็นใบ The Strength ค่ะ ใบ The Strength ความหมายก็คือใบผู้หญิงแกร่งนะคะ ผู้หญิงที่สามารถ control ผู้ชายได้มีอำนาจ สามารถควบคุมผู้ชายหรือคนรอบข้างให้อยู่ใต้อำนาจนางได้นะคะ ใบนี้ก็แปลความหมายว่าเราต้องการควบคุมคนที่อยู่รายล้อมเราเพื่อที่จะ control พวกเขาไว้ได้นะคะ และช่วงนี้คุณก็มีดวงเช่นนี้เช่นกันค่ะ คุณก็กลายเป็นผู้หญิงดวงแข็งนะคะ ไม่มีใครสามารถ control คุณได้ หรือไม่มีใครสามารถล้มคุณได้นะคะทำให้ช่วงนี้ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณ คุณ control มันได้หมดค่ะ ในตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งของโชคลาภค่ะ คนที่เกิดในราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 64 นะคะ โชคลาภได้เป็นใบราชินีเหรียญค่ะ หรือใบพระแม่ลักษมีค่ะ ใบพระแม่ลักษมีรวยนะคะ ใบนี้แปลความหมายว่าคุณอาจจะได้โชคลาภที่เป็นชิ้นก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่หรืออะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งใหญ่ๆเข้ามานะคะ โอกาสได้เงินก้อนใหญ่มีสูงมากค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของสรุปกงล้อจักรวาลของคนที่เกิดในราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 64 ค่ะ ได้เป็นใบพลบนะคะ เป็น Prince of Cups ค่ะ หมายถึงเจ้าชาย ขี่ม้าขาวไงคะ ใบนี้ก็หมายถึงหนุ่มเจ้าสำอาง คนหน้าตาดีแต่งตัวดีฉีดน้ำหอม เป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีน่ารัก และจิตใจดีค่ะ รวมๆแล้วคนคนนี้ก็มีเสน่ห์แก่คนรอบข้างนะคะ คุณอาจจะโชคดีเจอผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณควรจะปรับปรุงตัวเองแต่งตัวให้เจ้าสำอางมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มเสน่ห์เพิ่มราศีให้กับชีวิตของคุณ ช่วยดึงดูดพลังบวก เพิ่มเสน่ห์และ สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างง่ายดายมากนะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายของคนที่เกิดราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 64 ได้เป็นใบ The Tower หรือเผากรุงลงกาค่ะ ใบนี้นะคะหมายถึงคุณอาจจะเจอเรื่องราวที่เดือดร้อน มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ อาจจะมีเรื่องถึงขั้นทะเลาะกันถึงขั้นหย่าร้างนะคะ หรือมีเรื่องเกี่ยวกับการรื้อการถอนหรือเป็นภาวะของตึกพังถล่มพังทลายนะคะ หรือความหมายหนึ่งนะคะ หมายถึงความรักที่มีเรื่องถึงขั้นทะเลาะกันถึงขั้นหย่าร้างนะคะ มันเกิดขึ้นกับภาวะของคนที่มีครอบครัวนะคะ ไม่ว่าชะตาชีวิตของคนเราจะเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้เรามีสติ มีความคิดในการไตร่ตรองเพื่อจะแก้ไขแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ให้กลับมาดีขึ้นนะคะ อาจจำเป็นจะต้องมีภาวะบางอย่างติดขัดบ้าง แต่ เชื่อว่าทุกคนมีทางออกทางแก้ไขค่ะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจต่อสู้เดินหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Angela 6565 WorldClass เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ